ครับสวัสดีครับ บ่พ้อกันโดนล่ะ เฮ็ดแต่เพลง มันเฮ็ดบ่ทันครับเพลงก็ได้ พี่น้องป้องปายหูว่าเฮ็ดเพลงลง YouTube แต่ละเพลงละเพลงนี่ ถึงว่าสิเฮ็ด แบบ ซ้ำนั่นล่ะซ้ำดีโมที่สิลงไปพี่น้องป้องปายหมู่หมู่บ่พวกได้เบิ่งไง ต้นทุนเพลงหนึ่งบ่ต่ำกว่าพันบาทพุ่นเด้ เฮ็ดสิบเพลงก็หมื่นล่ะ แล้วก็เฮ็ดมือละเพลงละเพลงบางทีก็ไปตรงลิขสิทธิ์หัวตรงหัวใต้เขาได้ตัดออกก็มี มีไอ้ที่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่เนี่ย <laughs> ต้นทุนเพลงหนึ่งที่ลงไปน่ะ ตั้งแต่บ่จะเป็นเพลงแหล่หมอลำต้นทุนเพลงหนึ่งบ่ต่ำกว่าพันเจ็ดเพลง อยู่ในอยู่ใน YouTube น่ะสามสิบเพลงแล้วก็ สามหมื่น พุ่นนี่พี่น้อง บ่ต่ำกว่าพันบาทจักเพลงนี่ บ่อนว่าอุ้ยเฮ็ดคลิปเอาเพลงลงไปหลายๆเฮ็ดง่ายๆมือต่อมือ ต้นทุนในการเฮ็ดนั่นน่ะ ก็ยังเล่นคีย์บอร์ดจังซี่ บางทีเขาก็เขาบ่มีเครื่องมือก็จ้างอาจารย์จากจังหวัดอื่น ส่งเพลงไปปั๊บชั่วโมงนึงเฮ็ดคร่าวๆมา เพิ่นเขานำเจ็ดแปดร้อยแถวยโสร้อยเอ็ดพวกนี้มีเหมือนน่ะเอาส่งไปเขาเฮ็ดเอาคร่าวๆเพิ่นก็ส่งไปไม่ดีมาเฮามาแต่งเอา เนี่ยจ้างเนี่ย เขาบ่มีเครื่องมือแต่มีเครื่องมือผมเล่นเองเหมือนน่ะ บางงานเขาบ่มีเครื่องมือ นะบ่บ่ต่ำต้นทุนบ่ต่ำกว่าเพียงละพันบาท ที่ลงน่ะนะบ่เอาไว้ มันบ่คือไปทายเอาหงอาหารขนาดทายเอาหงอาหารไก่ลงทุนนี่ต้องไปซื้ออาหารมาเฮ็ด เนี่ย เอออาหารยังได้กินเนี่ย <laughs> เออ อันนี้ไม่เฮ็ดนี่ โอ้ สิบเพลงหังหังยุคโควิดนี่งานกับเขียนเพลงกับเพิ่งสิเริ่มเข้ากองแกงกองแกง งานแบบการมาน่ะได้เงินเพียงละพันสองพันสามพันห้าพัน ภายนอกก็ยังบ่มีมีก็เอายากภายนอกอ่ะ <laughs> เนี่ยคิดนอนคิดถึงอยู่มื้อนี้ โซบผมงอกว่าท่านได้ยอมอยู่นี่มันขึ้นมานี่ เอาสดๆกันแบบนี้แหละ กูบ่าวเฒ่าเนี่ย ก็จะมีเมียเดี๋ยวเรื่องนั้นนำเขาว่าติ <laughs> เดี๋ยวผู้บ่าวเฒ่านะอืมนะ <laughs> เงินมาหลายมันก็ต้องเป็นผู้บ่าวเฒ่าอยู่จังซี่แหละ <laughs> มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง เลือกตั้งอบต.วันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าแล้วพี่น้องแล้วเพิ่นสิเปิดรับสมัครทั่วประเทศไทยเลย อ่า ก็ไปเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน ไปเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งนะครับ พูดน่ะ เดือนตุลา วันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าแม่นบ่เนี่ยพอแต่ผมจำไม่ผิดนะเพิ่นสิรับสมัคร ไปไปสมัครเป็นสมาชิกอบตหรือสิเป็นนายกอบตก็สิบเอ็ดถึงสิบห้าพะนะ ผมก็จำข้อมูลแม่นมาพูดนี่ครับอยู่ประมาณนี้แหละ มานี่พูนไปลงคูหากาบัตรเลือกตั้งหมู่เฮาสาวพี่น้องทั้งหลายวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนพี่น้อง อ่า มันแตกต่างนี่บ้านเขาเนี่ยมันสิปกครองนอกจากส่วนกลางเนี่ยนะ นอกจากส่วนกลางรัฐบาลส่วนกลางแล้วเนี่ยส่วนส่วนภูมิภาคมันจะมี อบจ มันจะมี เทศบาล มันจะมีอบตพี่น้องนะบ้านเขา อ่าระบบการปกครองท้องถิ่นเนี่ยจะมีอยู่สามอัน อ่าจะมีอยู่สามในการบริหารราชการแผ่นดินในระดับท้องถิ่นก็คือ อ่านายกอบจ แล้วก็ เทศบาลแล้วก็อบต <laughs> นะ พวกเนี่ยเฝ้าเขาไปหากันคักกันแน่ละเงินเดือนเมื่อกี้ตังค์หรอกพวกเนี่ยแต่ว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วก็ดึงโครงการ อืมบริษัทใดให้กูหลายวะ กูก็โน้มเอียงไม่หามันสมมติว่าได้มาสมมติว่าจะเป็นอบจร้อยล้านเนาะแต่มึงให้กูสามสิบล้านว่าซั่น สามห้าล้านว่าซั่นมึงเอาไปเฮ็ดงานเจ็ดสิบห้าล้านบริษัทมันก็สิง่าย <laughs> เงินเดือนเมื่อกี้ตังค์ทุ่มกันเป็นสิบสิบยี่สิบสามสิบล้านนี่พี่น้อง เลือกตั้งนายกอบจทุ่มกันเป็นร้อยล้านคนนี้ แต่ละจังหวัดจังหวัด <laughs> เงินเดือนอ่าสู้หำควายก็ว่าได้ข้างนึงดอมผลประโยชน์งบบางจังหวัดมันเจ็ดพันล้านกับเมื่อล้านก็มีเด้เว้ยได้โบกเดียวได้โบกเดียวก็ได้ขึ้น <laughs> กินไปอีกหลายปีก็ละเป็นสิละ กับ น่าจะบริหารแบบมีความอดทนสูงในการโลภโกรธหลงคือจังอเมริกาจังยุโรปมันก็ดีประเทศไทยมันจะบ่มีการเดินขบวนนะ อ่า ประเทศใดที่ว่าบริหารดีแต่ว่าระบบการบริหารจากนักการเมืองระดับท้องถิ่นระบบรัฐบาล มันจะเกิดการปฏิวัตินะครับมันจะมีเงื่อนไขกับประเทศว่ามีการปฏิวัติคือฟิลิปปินส์คือหลายๆประเทศมันบ่มีปฏิวัติสุดท้ายก็ล่มจมเงินจนจะชิบหายไปหมด อ่า เดี๋ยวแกคิดว่าระบบการปกครอง ในแบบว่าโกงมาโลดโกงแล้วรวยสุดท้ายมันก็เข้าไปสู่หลุมเหว ว่าแล้วว่าเจริญเนี่ยถ้าบ่มีปัญหากับ ความเป็นคนคือกันก็มีปัญหากับเรื่องเศรษฐกิจสุดท้ายมันก็ตกลงไปคือเก่าประเทศอื่นก็เห็นคือกัน เลือกตั้ง อบจนั่นเลือกตั้งเทศบาลนั่นผ่านไปแล้ว ปลายปีที่แล้วกับต้นปีนี้ นะครับสำหรับเลือกตั้งอบตประเทศไทยเขาเนี่ย กะคืออย่างผมว่าน่ะ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้าเนี่ยแต่จำว่าผิด เปิดให้รับสมัครให้สมัครเป็นสมาชิกอบตลงรับเลือกตั้งนายกอบตกะสิบเอ็ดถึงสิบห้า ยี่สิบแปดก็เข้าคูหากายี่แปด อ่าสิบเอ็ด สิบห้าเดือนนี้ครับเดือนตุลา ส่วนยี่สิบแปดนั่นคือพฤศจิกายน เดือนหน้าครับเข้าคูหาอ่า มันจะแตกต่างกันนี่ครับนายกอบจน่ะ อ่ามันจะมีอยู่เจ็ดสิบหกแห่งกับเท่าจังหวัดจังหวัดนึง นะครับอ่า สำหรับเทศบาลเนี่ยมันมีทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สองสิบสอง แห่งครับ อืม วันนี้นายกอันอบตเนี่ย ซึ่งเป็นท้องที่เล็กๆครับแต่ว่าก็ถือว่าใกล้ชิดประชาชนมาก ขนาดเลยแหละ ครับอืม ครับขนาดเลย นี่แหละครับสำคัญคือกันนี่ครับ ถ้า ถ้า พรรคการเมืองไหนได้อบตหลายได้เทศบาลหลายได้นายกอบจหลาย นั่นก็หมายถึงว่า การเลือกตั้ง สนามใหญ่สส ก็สิมีสิทธิ์มากมายมหาศาลเนี่ย สนามเลือกตั้งอบจนั้นมีเจ็ดสิบหกแห่ง สนามเลือกตั้งเทศบาลมี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งพี่น้อง บัดนี้สนามเล็กๆคือจังอบตเนี่ยที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดมีทั้งหมดถึง ห้าพันสามร้อย แห่ง เนี่ย วันที่ สิบเอ็ด สิบห้าเนี่ยเพิ่นก็เลือกตั้ง เออเพิ่นรับสมัคร เลือกตั้งโดยวิธีการใส่บัตรสองใบแบบพรรคฝ่ายค้านเขามักกันนะ เออแบบบัตรสองใบที่บ่มีบ่มีคะแนนขยิงแล้วบ่เนี่ย ใส่แบบผู้น่ะยุคทักษิณยุคยักษ์ชอบผู้นะมานี่เออเอาตามใจเขา บัตรสองใบแล้วบ่บ่มีลูกเตะหาบ่มีลูกขยิงแล้วแพ้คือแพ้ <laughs> เออชนะคือชนะตอนงานแบบทั้งสองฝ่าย กับพี่น้องอืม ก็สิบเอ็ด สิบห้าก็สิได้เห็นหน้าผู้สมัครแหละทั้งสมาชิกอบตทั้งนายกอบตมีแปดเข้าคูหา มีทั้งหมด ห้าพันสามร้อย คนแห่งนี่พี่น้องทั่วประเทศไทย อ่า นี่แหละมักหักทางไหนก็ ก็ก็เลือกละ แต่ว่า พี่น้องป้องปายของของทั้งผู้ที่ชมชอบหรือว่าคอด้วยกันกับดวงจันทร์ตะวันทองนี่ <laughs> ปลายปีที่แล้วกับต้นปีนี้ อ้าวปลายปีที่แล้วเลือกตั้ง คือ the past last year อืม it is last year about uh, December <laughs> last year about December อ่านะ January February March April May June July August อ่ะ December แหละ September นะอ่ะ around December and September เลือกตั้ง นายกอบจปรากฏว่า พรรคก้าวไกลกุ้มก้าวหน้าแพ้จนหมดอยู่ในหูขี่เจ้าของ <laughs> เลี้ยนสไลด์ <laughs> บ่ได้นายกอบจจักคนสมกับขี่คุยไงขี่คุยนะเพียงอ่านายธนาธรโอ้ยสิชนะแบบแลนสไลด์ประชาชนมาความผิดหูขี่ <laughs> สุดท้ายเขาบ่มัก นี่ <laughs> เขาขิวคือยังขี่นี่ <laughs> นายกอบจบ่ได้จักคน <laughs> ตัวเนี้ย เออปิยบุตรก็คือสิอายดอกคุยไว้หลาย ก็ยังบ่ยอมเนี่ยก็ยังเอ้ยประชาชนบ่เปิด สิไปดูถูกประชาชนคือจังนั้นธนาธรที่ คล้ายๆเขาสิไปดูถูกประชาชนว่าโง่บ่เนี่ย เออก็เขาหู้เนาะ ถ้าพวกนี้เขาไปมีอำนาจกับประเทศชาติทั้งสิวุ่นวายมหาศาลมากก็นี่โลมจม ประชาธิปไตยนี่มันต้องอยู่ร่วมกันทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องอยู่ร่วมกัน มันจ้องตั้งแต่จางล่างจางขานต้องปฏิรูปสถาบัน ต้องล้มล้างสถาบัน ก็ยังมาบอกแล้วล้มล้างพวกหมู่เจ้าสะกอนพวกนักการเมืองกินหากินสิบกินสิบหากินยี่หมากินสามหาเบอร์ก่อน เขามาปฏิวัติแต่ละเทือละเทือละเทือก็เพราะนักการเมืองหมู่เจ้านี่แหละโกงกันกัดกันคือจังหมาขี้เหี้ยนนะ <laughs> แย่งตำแหน่งแย่งผลประโยชน์ ถ้าบ่มีเงื่อนไขหมู่นี้ทหารเขาบ่เข้ามาปฏิวัติดอก เบิ่งกำพืชเจ้าของเนี่ย นายกรัฐมนตรีที่หนีอยู่ต่างประเทศแต่ละคนละคน เบิ่งกำพืชเจ้าของเนี่ยว่าเฮ็ดที่หยังไว้กับประเทศไทย เออบ่แดกแต่อันศาลพระภูมิห่าง <laughs> เขาก็ปฏิวัติซะเนาะ เออพอแพ้ในสนามการเมืองเอาคนลงเข้าไป เดินขบวนพวกอับผีทั้งหลายนั่นได้ยินใครว่ายิงตำรวจจับได้เหมือน ไว้ใครเขาที่ไปมากนอกเขาไปก็จะอยู่อย่างสงบตัว วันนี้สองใบก็ให้แล้ว วันนี้เพิ่นก็คุยอีกที่พรรคก็ เลือกตั้งอบจนี่จะว่าตั้งแต่พรรคก้าวไกลกุ้มก้าวหน้าน่ะ แลนสไลด์สุดท้ายแพ้จมกองเกียร์ของพรรคเพื่อไทย หลุดไปหลายเขตคือกันเพราะว่าพรรคเพื่อไทยนี่ แรกๆกับไปซอยผู้นั้น เออโดยเฉพาะอันสสอยู่แถวฉะเชิงเทรา เพิ่นที่ยกเลิกการเรียนประวัติศาสตร์ไทยเพื่อเอ้ยซื้อแต่ปอดกูสั่ง ยังมาเห็นแล้วก็ <laughs> ยกเลิกให้การเรียนถือว่าวิชาประวัติศาสตร์นี่ยกออกไปให้เหลืออยู่นิดเดียวกับบักปอบที่ฉะเชิงเทราน่ะบ่เอ่ยชื่อ บางคนเนี่ยบางคนมันเหมือน คนฉะเชิงเทราหลายๆคนส่วนมากนะเป็นเทศที่น่าฮักมีหมู่อยู่พวกฉะเชิงเทราหลายมีบักปอบเดียวนะ <laughs> ยกเลิกย่านเขาฮักสถาบันพระมหากษัตริย์บักปอบสุดท้ายก็บ่ได้เป็นสส <laughs> โดนอัน ที่ยังก็ กฎหมายลงโทษไปเรียกอีกอืมเวรกรรมมี <laughs> อ่ะ หลังจากนั้นคุยโมคุยโตนี่มาเลือกตั้งเทศบาล <laughs> เทศบาลมีทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง ได้สิบยี่สิบแห่งหรือห้าสิบแห่งเนี่ยนะได้สิบก็แห่งยี่สิบเนี่ยแห่งนี่นะ โอ้ย <laughs> หำหมามันก็ยังสง่าบ้าเบยกว่า พรรคก้าวไกลกุ้มก้าวหน้า อ่า เออได้ พรรคเพื่อไทยก็ลุดไปหลายเฮือนเทศบาล มีแถวอุบลนี่นะเพราะว่าเขาบ่ทันขยับ <laughs> มางานบ่ทันขยับถ้าขยับก็สิลุดด้วยกัน <laughs> บุญคุณมันยังมีอยู่อ่าบุญคุณก็ต้องทดแทนนี่กันหน่อย บาทหนึ่งสองบาทสิบบาทร้อยหนึ่งก็ถือเป็นบุญคุณสำหรับดวงจันทร์นะ มันจะจารึกไว้อยู่ในตลอดอืมคำว่าบุญคุณไผมีบุญคุณก็ดวงจันทร์แต่วันต้องนี่ ก็ต้องมีก็ต้องจำงานก็คืองานบุญคุณก็คือบุญคุณนั่นแหละจะจำไว้จนตราบเท่าที่มีลมหายใจนั่นแหละผู้ใดเฮ็ดดีก็ดวงจันทร์ก็เป็นบุญคุณจังซี่แม่นเขาสิบ่สายตรง อ่ะนายกเทศมนตรีนี่ เทศบาลนี่เพื่อไทยก็หลุดไปหลายเติบแต่สำหรับพรรคก้าวไกลกุ้มก้าวหน้านั้น ได้ก็ซ้ำซ้ำแมงวันตอมขี้นะ <laughs> บ่มีผลประโยชน์นี่ยัง ว่าเห็นยังได้ บัดนี้มานายกอบตนะพี่น้อง มีทั้งหมด สามพันห้าร้อย แห่ง <laughs> เออ มี สามพันห้าร้อย แห่งพี่น้องเอ้ย รวมกลุ่มกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อดวงจันทร์ที่ มีไลน์พิเศษอยู่ ที่ส่งไปพี่น้องทั่วประเทศนะ <coughs> เอาคือเขานะพี่น้องนะ อ่าพรรคใดผู้ใด ก็ตาม บอกก็บอกน้องก้อนสิบอกถึงเรื่องนั้นเดี๋ยวนี้นี่นายกอบตสสทั้งหลายก็ฮู้ว่ามันเลือกตั้งหัวหน้าจังไหนจังไหน พรรคประชารัฐพรรคภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ ซีกนั่นก็จะเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล forever <laughs> ฟังปาก forever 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 เออ เพราะประชากรมันมีสองฝ่ายเท่านั้นเองฝ่ายที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันห้าสิบหกสิบล้านคน เออ ก็ต้องทุ่มเทตรงนี้แล้วเพราะมันสองฝ่ายเท่านั้นกับฝ่ายพวกกันก้องแก้งก้องแก้งพวกขี่แดงอยู่อันอินดินแดง พวกว่ามีผลประโยชน์ผลบ่มีคุณประโยชน์อย่างต่อประเทศชาติบ้านเมืองกัน เอาไปเผาบ้านเผาเมืองกันว่าเนี่ยอืมมันมีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติจักเม็ดมีแต่ทำความเสื่อม ให้คนห่างจากความสามัคคีมากขึ้นสะทุนเออ <laughs> มานี่พี่น้องก็จำไว้เด้อเลือกตั้งนายกอบต มานี่ผมเห็นหลายทั้งเชียงใหม่ทั้งขอนแก่นเขามาหาผมมาล่ะหลายพิเศษเด้อหลายสามเด้อหลายหนึ่งหลายหนึ่งเพลงบ่ต้องเอาเขาเดี๋ยวมันข้อมูลสิไหลหลายสอง ใส่เป็นบางอันกับมีเพลงอย่างบ่เขาเอาหลายสามหลายสี่ก็ได้ นะเอามาเห็ดคือเก่า ทั้งภาคใต้มาแล้วทั้งสุราษฎร์นครศรีธรรมราชทั้งภาคตะวันออกระยองมาแล้ว นะนะ เฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อยี่ยี่สิบแปด เอามาล่มขากองขี่เอา <laughs> ผู้ที่ไปสมัครนายกลงนายกอบตลงนะลงสมาชิกอบตเนี่ย ก็ฮู้เลยแหละว่าเขาก็ฮู้แล้วว่า พรรคฝ่ายค้านนี่มันแต่พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลกุ้งมนาเนี่ยโอกาสที่ได้เลือกตั้งครั้งหน้าโอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาลน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีบ่ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็โอกาสที่ได้เป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยของกลุ่มก้าวนะของพรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้าน่ะ ในรอบยี่สิบปีน่ะจะสิจะสิมีหวังหรือบ่มีหวังเอาเอาไอ้เร็วๆเถอะกำไรในรอบอีกสิบปีกลางนะ นะ หรือยี่สิบปีจะสิมีหวังมีหวังเพราะเพราะมันตกผลึกล่ะ ความคิดของคนนี่มันมันตกผลึกลงมากมายมหาศาลล่ะ ว่าต้องเลือกเฉพาะกลุ่มพรรคที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้น อ่า มานี่ วันที่ วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบห้า ตุลาคมนี่ กะสิเปิดให้คนไปสมัครเนาะสมาชิก แล้วก็อ่าแล้วก็นายกอบต ใส่บัตรสองใบ นะครับ มานี่งี้แปด อ่าพฤศจิกายนก็ที่เป็นวันเขาไปใส่สิทธิ์เขาคูหาการเลือกตั้ง พี่น้องป้องปลายทั้งหลายก็บ่ต้องไปขัดขวางไผพวกที่เขามักทั้งพรรคเพื่อไทยกลุ่มก้าวไกล ฮะพรรคก้าวหน้าไอ้พวกม็อบกบฏทั้งหลายนั่นก็เขาไป ให้เขาเลือกเป็นสิทธิ์ของเขา สิทธิ์ของหมู่เฮาที่มากมายมหาศาลคนประเทศห้าสิบหกสิบล้านคนมารวมกลุ่มกันคือเก่าพี่น้อง เอามันคือเก่า <laughs> เช็คเด้อพี่น้องเช็คเด้ออยู่ไส อ่า อันนะก็มีเท่านี้แหละฮักไผชอบไผกับเขาไปเลือกบ่บ่กีดกันนี่อันนี้เว้าคือบ่ได้ไปขัดขวาง เอ่อกรณีมาตราใดๆสนับสนุนให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน ฮักไผชอบไผเลือกถ้าอยากให้ประเทศไทยเจริญ ก็ต้องเลือกคนที่ อ่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อยู่ร่วมกับทุกฝ่ายได้เพื่อให้ประเทศชาติมีความสามัคคี กลุ่มใดบุคคลใดที่เพราะว่าประเทศไทยนี่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กลุ่มใดบุคคลใดเด้อพี่น้อง ไปหาเสียงเลือกตั้ง นั่นคือไทยแท้ที่ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่คือประเทศไทยนี่คือหัวใจคนไทยพี่น้องต้องสนับสนุนเลือก นะครับเข้าคูหากากลุ่มกาบุคคลที่มีเจตนารมณ์เปิดเผยว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ <laughs> เลือกโลด อ่าส่วนพวกที่เพิ่นมักพรรคเพื่อไทยอ่าพวก พรรคกะพรรคหยังก็จำชื่อบ่ได้พรรค ก้าวไกลบ่เออพรรค พรรคบ่มีคุณค่านี่จำบ่ได้นะ เออกลุ่มก้าวหน้าเออเด้อไก่เพิ่นเลือกไปหรือพวกที่ไปมักกันพวกกันอ่าบ่มีคุณค่าต่อประเทศชาติที่เดินขบวนอยู่แถวดินแดงไก่เพิ่นเลือกส่วนหมู่เฮารวมกลุ่มคือเก่าเด้อ <laughs> อย่าลืม มี เฮา ว่าซอยซอยกันให้หลายๆคนลงไปเลือกตั้งหลายก็เก่า สนับสนุนผู้อยากออกสิทธิ์ใส่เสียงไว้พี่น้องนะ <laughs> เขาต้องพ้อกันนัดกันที่จริงลงไปเลือกตั้งหลายๆเลยพี่น้องตั้งแต่เริ่มเข้าวันที่สิบ สิบพฤศจิกายนพวกเขาต้องรวมกลุ่มกันให้แน่นเบิ่งนะนะพี่น้องเฮ็ดให้แลนสไลด์อีกดู <laughs> ทั่วประเทศ <laughs> นะครับนะ ท้ายสุดนี่ก็ การเลือกตั้งท้องถิ่นนี่ก็สำคัญด้วยกันนี่พี่น้องเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยก็มี เจ็ดสิบหกแห่งนี่พี่น้องทั่วประเทศ เลือกตั้งเทศบาลเนพี่น้องเด้อมีทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งเลยพี่น้อง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เทศบาลเนี่ยทั้งหมดมี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง ส่วนเลือกตั้ง นายกอบตส่วนเลือกตั้งอบตพี่น้องเป็นระบบท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนเป็นอย่างมากเลย มีทั้งหมด ห้าพันสามร้อย แห่งพี่น้องทั่วประเทศเด้ เออ เออ งวดว่างหัน สองพัน ก็แห่ง สองพัน เอ่อก็แห่งว่ะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งพรรคก้าวไกลกุ้มก้าวหน้า <laughs> ได้หลักสิบ <laughs> งวดนี้มี ห้าพันสามร้อย แห่งเลยพี่น้อง เออ ว่าละเฮ็ดจังไดเขาเขาก็ไปเรียกคนที่เขาหักเขาก็เรียกคนที่เขาหักกันพี่น้องสนับสนุนนะ เชิญชวนลวงหน้าเลยไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง อ่า อ่ากาสิทธิ์ที่เขามี บัตรสองใบใบหนึ่งกาสมาชิกอบตใบหนึ่งกานายกอบตเออ หักไผชอบไผก็เชิญชวนพี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศไทย ไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงในวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนพศสองพัน เท่าไหร่ล่ะ <laughs> สี่ร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยการเงินมันบุบบุบบับบับมันก็เลยทำไปไปนิดนึงแล้วพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนน่ะนะเออไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์อยากเห็นประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองชัชวาลมีความรักความสามัคคีเทียบเท่าจังกับ United Europe as same as สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องเลือกคนที่รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้นแหละประเทศไทยจะเจริญมั่นคงโชติช่วงชัชวาลให้เป็นแลนด์สไลด์คือเก่าเด้อพี่น้องเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งเด้อวันที่นี้แปดพฤศจิกายนครับขอบคุณครับคลิปนี้มีซ้ำนี้นะครับผม